ตักกี้แมนมาแล้ว สติกเกอร์ลายสุดเท่จากทางช่อง gotuck Story ในราคา 30 บาทเท่านั้น อย่าลืมไปหาโหลดกันล่ะ
สวัสดีครับนี้เราจะมาแกะกล่องรถ Japan Cup 2020 นะครับ ซึ่งก็เป็นรถประจำปีเลยก็ว่าได้นะครับ นั่นก็คือรุ่น Neo VQS นะครับ ก็หลายคนอาจจะได้สัมผัสได้เห็นข้อมูลตัวอย่างกันมาคร่าวๆเลยครับ ถ้าจะพูดง่ายๆเลยมันก็เป็นรถโครงใหม่นั่นเองนะครับ VZ เป็นรถของโครงใหม่ก็คือที่มันออกมาเมื่อปี 2019 นะครับ โครง VZ เดี๋ยวเราจะมาดูข้างในกันนะครับว่า รุ่น Japan Cup 2020 หรือ Neo VQS นี่ข้างในจะประกอบด้วยอะไรบ้างครับ ก็หน้ากล่องก็ถือว่าเป็นของที่เรียกว่าเป็นของที่ชาว Tamiya ต้องมีดีกว่าครับสำหรับคอสายสะสมรถรุ่น Japan Cup 2020 นี้นะครับ ก็หลักๆเลยก็เป็นโครงของเรานะครับ นั่นก็คือโครง VZ ก็เป็นสีเรียกว่าเป็นสี Fluorescent Yellow นะครับ ก็คือเป็นสีแบบสว่างสดใสนะครับ แต่ว่ามันไม่ได้มันเหมือนจะเรือนแสงได้แต่จริงๆแล้วเปิดในที่มืดที่คือไม่ได้เรือนแสงนะฮะ ก็มาพร้อมกับ อันนี้ก็จะเป็นยางครับ แล้วก็เขียน ชัดเจนครับว่าเป็น Japan Cup 2020 นะครับ ส่วน ตัว body เราก็จะเป็นตัวนี้นะครับ เป็นโพลีคาร์บอเนตนะครับ ก็เอาไว้ดัดแปลงเอาไว้พ่นสีได้ตามใจชอบอยู่ที่เรานะครับแต่ส่วนมากผมคิดว่าคงไม่น่าจะมีใครเอามาประกอบนะฮะ ไอ้สลับ body อย่างนี้เนี่ยน่าจะเก็บสะสมไว้อย่างเดียวมากกว่า ส่วนล้อนี่ก็ สวยงามครับ ส่วนตัวโครงหลักๆในตัวนี้นะครับ ก็จะเป็นสี Fluorescent Yellow นะครับ สีเหลืองสดใสก็ ชัดเจนมากครับ ถือว่าเด่นเด่นเอาสุดๆ สติกเกอร์ก็ นี่แหละครับ Japan Cup 2020 Neo VQS ก็ ของนอกนั้นก็ไม่มีอะไรครับ แต่ผมว่าคิดว่าหลักๆเลยคนที่ ซื้อรถคันนี้มาส่วนมากก็จะเก็บสะสมกันมากกว่าละครับ แล้วก็ปล่อยให้เวลาผ่านไป แล้วก็อาจจะมาปล่อยมันก็ไม่สายนะฮะ ก็ถือว่าเป็นรถที่น่าเก็บอีกคันหนึ่งเหมือนกันสำหรับรถ Japan Cup รุ่นนี้นะฮะ คลิปนี้ก็จะรีวิวแบบสั้นมากๆนะครับ ไม่มีอะไรเป็นพิเศษ เพราะว่าแต่คลิปต่อไปที่ผมอยากจะรีวิวนั่นก็คือตัว Sprint Cobra นะครับ แล้วก็ตัว Proto Saber Evolution นะครับ ที่เป็นรุ่นสายโมเดลหรือ Mechanical Series นะครับ ก็รอติดตามกันว่าคลิปหน้าที่ผมจะมารีวิวเนี่ย จะเป็นยังไงบ้างสำหรับคนที่รอคอยมา 20 กว่าปีครับสำหรับการรีเมค รถสายโมเดลทามิยาของเรานะครับ ไงก็ใครที่ดูคลิปนี้แล้ว อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ เพื่อไม่พลาดการรับชมคลิปใหม่ๆจากทางช่องทาง gotuck Story กันด้วยนะครับ ส่วนคลิปหน้าสำหรับทางที่ผมจะทำคลิป Tamiya ต่อไปก็รอติดตามกันได้เลยนะครับสำหรับ 2 คันที่ผมบอกนั่นก็คือ Sprint Cobra กับ Proto Saber Evolution นะครับ ส่วนคลิปนี้ก็ขอจบการแกะกล่องสั้นๆ แค่นี้ไปก่อนละกัน เราติดตามกันได้เลย สวัสดีครับ